รู้จักแรงพยุง ขั้นตอนแรก ชั่งดินน้ำมันในอากาศ จากนั้นอ่านค่าน้ำหนักที่ได้ ชั่งดินน้ำมันในน้ำ อ่านค่าน้ำหนักที่ได้ เปรียบเทียบผลการชั่งน้ำหนักพบว่า น้ำหนักที่ชั่งในน้ำมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักที่ชั่งในอากาศ น้ำหนักที่หายไปเท่ากับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นิวตัน ค่าที่เครื่องชั่งสปริงอ่านได้ มีค่าเท่ากับแรงที่เครื่องชั่งสปริงดึงวัตถุ ชั่งในอากาศ วัตถุอยู่นิ่ง แรงที่เครื่องชั่งสปริงดึงวัตถุ มีค่าเท่ากับน้ำหนักของวัตถุ ชั่งในน้ำ วัตถุอยู่นิ่งเช่นกัน แต่พบว่าแรงที่เครื่องชั่งสปริงดึงวัตถุมีค่าน้อยกว่าน้ำหนักของวัตถุ ถ้าวัตถุอยู่นิ่ง แรงทิศขึ้นต้องเท่ากับแรงทิศลง ดังนั้นแรงทิศขึ้นที่หายไปมาจากของเหลวที่วัตถุจมอยู่กระทำต่อวัตถุ แรงนั้นเรียกว่าแรงพยุง